ครับหลังจากได้ เช็คเบื้องต้นนะครับ ระบบ เครื่อง แล้วก็ระบบ idle นะครับแต่ตอนนี้ชัดๆเลย คือตอนนี้รอบไม่ลงแล้วนะครับ เสีย 100% แล้วนะครับตอนนี้คือรอบจะสูงนะครับ รอบจะสูงแล้วนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือ รอบจะอยู่ประมาณ1,000 กว่านะครับ ทีแรกก็จะดีจะเสีย ตอนนี้เราลอง test ลองอะไรแล้วก็ เสียจริงๆนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ตัวของ คอมเพรสเซอร์เองนะครับแรงดันไม่พอนะครับ แรงดันนี้จะได้อยู่ประมาณ ถ้าเราติดเครื่องนี่อยู่ประมาณไม่ถึง150นะครับ นี้ผมได้เติมน้ำยาแอร์ทดลองดูว่าจะให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ จะให้น้ำยาแอร์มันเพิ่มขึ้นซึ่งตัวนี้พัดลม speed 1เนี่ยจะทำงานอยู่ที่ประมาณ200เกือบ250นะครับ230ถึงจะได้นะครับ ถึงจะได้ทำงานเนาะทีนี้พัดลม speed 2ไม่ทำงานนะครับ ก็เลยมาเช็คดูฟิวส์นะครับว่า ฟิวส์ขาดไหมนะครับ อันนี้ low อันนี้ high นะครับ เนี่ยนะครับผมแกะฝารีเลย์ออกนะครับตัวนี้ใส่ฟิวส์20 แอมป์ไว้นะครับ speed low speed high นะครับ ก็เพื่อที่จะว่า ฟิวส์ขาดไหมก็ไม่ขาดนะครับปรากฏว่ามาวัดแรงดันแรงดันน้ำยาไม่พอนะครับ ตัวนี้ก็จะทะลุ250ขึ้นไปนะครับ speed 2จะทำงานนะผมจะเขี่ยให้มัน นะฮะ อันนี้ speed 2นะครับเวลาความร้อนเกิน250แล้วก็ นะฮะ speed 2จะทำงานนะความร้อนต้องเกินมานี่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับก็เลยมาดูว่า คอมรุ่นนี้เป็นคอมที่มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ยึด4ขานะครับไม่ใช่ยึด3ขา มันมีคอมตัวยึด3รูนะครับ มีน็อตยึดคอม3รูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนั้นจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างคอมนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ข้างคอม นะฮะเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะ เซ็นเซอร์อยู่ใต้คอมคือตัวนี้มันจะมีปัญหา ไอ้คอมตัวนี้มันผมเคยรื้อดูชัดๆนะครับ ถ้าแรงดันไม่พอเนี่ยพัดลม speed 1 speed 2จะไม่ทำงานนะครับ ก็ทำให้ระบบแอร์เราไม่เย็นนะครับ อันนี้หลักๆคือต้องเปลี่ยนคอมนะครับ คอมนี่มือสองมาผมว่า ลองดูหลายลูกแล้ว3ลูกผ่านไปแล้วของผมอะ ยังไม่ผ่านเลยนะครับคันซีของผม ยังไม่ผ่านเลยถ้าเป็นคอมรุ่นนี้อาจจะต้องใส่ของใหม่นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าคอมคนละตัวกับตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นคอมเดนโซ่แล้วก็มีสวิตช์ที่ตูดนะครับไม่ได้สวิตช์ที่ใต้คอมนะครับสำหรับตัว E220 คันนี้นะครับเครื่อง M ตอง1นะครับแต่คอมมาคนละรุ่นนะครับ คอมมาคนละรุ่นนะฮะ ก็ ยังเล็งอยู่ครับว่ามันจะ เปลี่ยนคอมใหม่เปลี่ยน คอลิ้นเร่งหาไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีของเลยตอนนี้น่าจะตกไปตัวละหลายตังค์แล้วนะครับสำหรับคอตัวนี้นะครับเป็นมือสอง แล้วก็ ตัวสวิตชิ่งตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ ไม่การันตีความปลอดภัยในอนาคตด้วย <laughs> นี่คือข้อเสียของ C180 นะครับ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับทั้งที่เครื่องมันก็เป็นเครื่องที่น่าใช้นะครับแต่จุดอ่อนตรงนี้ก็มี นะครับ ก็รักษา ตามอาการป่วยไปก่อนนะครับตอนนี้ เพราะว่ารักษา ให้หายขาดทีเดียวก็คงจะยากอยู่ นะครับเพราะว่าบางครั้ง มันก็ต้องหาอะไรด้วยนะครับต้องรออะไรด้วย นะครับ มันก็ต้องรออะไรด้วยเนาะ ครับก็ มาไกลนะครับคันนี้ก็กำลังว่าจะ ค่อยๆพิจารณาว่ามันจะคุ้มกับในการที่ดูแลรักษาต่อไหมนะครับ สำหรับคันนี้ก็ นะฮะใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่า ขาคอมนะครับยึดไปแล้วขาใดยึดเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าขาคอมขาใดเขาจะติดไปกับขาคอมแอร์หมดเลยของเก่านะครับ อันนี้ต้องหามาใหม่นะครับ ทำเสริมเข้าไปใหม่แล้วก็จะใส่คอมเป็นซันดินนะครับ เปลี่ยนเป็นซันดินทั้งระบบ ก็ K7 ก็ซ่อมก็ให้น้ำมันแช่อยู่ก่อนครับไปตอนนี้อัตราเร่งยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็รอกล่องปั๊มติ๊กอีกหนึ่งใบนะฮะ กล่องปั๊มติ๊กตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้นะครับเอาไปซ่อมมาแล้วมัน ไม่ผ่านนะครับ นะครับ กล่องใบนี้นี่ผมต่อตรงสำหรับเปิดปั๊มติ๊กอยู่นะครับ กำลังหาอยู่นะครับตัวนี้ เพราะว่ามีกี่ใบก็ซ่อมได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ อันที่ซ่อมก็ใส่ไปหลายคันก็ไม่เหลือ นี่ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ไม่ได้ทิ้งงานไปไหนนะครับบางทีก็ต้องรออะไรนะครับไปตามเนื้อผ้า ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณดูว่ามันจะคุ้มทุนไหมคันนี้นะครับ สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูก่อน คำนวณค่าใช้จ่ายดูก่อนครับว่ามันจะ ซ่อมพอใช้ได้ กับรักษาให้หายขาดเลย มันจะยังไงนะครับ ในตัวนี้นะครับ แต่เครื่องยนต์ตัวดีมากนะครับ แต่ว่าระบบ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ นะครับ วันนี้ก็จะเก็บงานนะครับ คันนี้วางเครื่องนะครับ เก็บงานนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บงาน เช็ครายละเอียดนะครับ ว่าจะไปลอง ทางด่วนอีกทีนึงนะครับ เช็ครายละเอียดให้หมดนะครับ ใส่แผงกันกระแทกนะครับ ให้เรียบร้อย ก่อนนะครับ งานของเราก็กว่าจะได้วิ่ง ส่งลูกค้าได้ก็รายละเอียดเยอะอยู่ครับ รถในตำนานอีกคันหนึ่งครับ กำลัง modify นะครับ วาง 2JVV เข้าไปนะครับ สายไฟยัง ลกลุงลังนะครับ เป็นรถน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ จะขุดมันขึ้นมาใช้นะครับ รถดีมีคุณภาพ สำหรับเบนซ์เกาหลีคันนี้นะครับ หุ่นก็ยังสวยอยู่นะครับ คาดว่าเร็วๆนี้จะได้วิ่งนะครับผม อันนี้ก็คืองานโดยรวมสำหรับ วันนี้นะครับ วันนี้นะฮะ แจ้งให้ ลูกค้าทราบล่วงหน้านะครับ ว่ามันเป็นงานประมาณนี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่จะเข้ามาก็ ขอให้ทำใจนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลานะครับ เราจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ก็เราทำงานควบคู่ไปกับท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ ว่าจะ มาถึงตรงนี้จะเอายังไงต่อ มาถึงอย่างนี้จะทำยังไงนะครับ แต่หลักๆคันนี้นี่ ก็จะพอสมควรนะครับ <laughs> เช็คดูแล้วก็พอสมควร เนาะ ครับ ขอบคุณครับ